ตอนนี้กำลังยิงวีนัสวีว่าให้คุณหมอทิติวัฒน์นะคะ รักษาหลุมสิว ยิงซ้ำนิดนึงนะคะ ตรงที่เป็นบริเวณ ที่มีสิวเยอะ เป็นหลุมสิวเยอะก็จะยิงซ้ำให้นะคะ แต่จริงๆแล้วการรักษาสิวเนี่ย หลุมสิวเนี่ยมันมีหลายวิธีนะคะ ก็ต้องเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ ว่าควรจะใช้เป็นเทคนิคไหนในการรักษาหลุมสิวเพื่อที่จะได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะคะ ตัววีนัสวีว่าเนี่ยนอกจากจะรักษาหลุมสิวแล้วมันจะทำช่วยเรื่องของปรับผิวหน้านะคะ โดยรวมให้รู้สึกว่า เนียนละเอียดยิ่งขึ้นนะคะ ผิวหน้าเนียนขึ้น คนไข้ส่วนใหญ่ทำก็จะรู้สึกค่อนข้างชอบ เพราะว่าทำแล้วหน้าดูฟูขึ้นนะคะ หน้าเต่งตึงขึ้นนะคะ แล้วก็ ผิวหน้าเรียบเนียนขึ้นด้วย
ขณะทำนะครับก็ คือรู้สึกค่อนข้างสบายครับ เพราะว่าเรา ทายาชาก่อนแล้ว จะรู้สึกจี๊ดๆเล็กน้อยครับ แล้วก็พอหลังยิงไปแล้วเนี่ย จุดที่ยิงไปแล้วเนี่ย สักพักหนึ่งก็จะรู้สึกแสบๆนิดนึง ร้อนๆเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าทนได้ครับ เหมือนกับโดน แดดเบิร์นนิดนึง